กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยเด้อนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับ Honda Wave 110i ครับพี่น้องนะครับ อาการเหมือนเครื่องจะหลวมแต่นะครับ เมื่อเราทำการตรวจเช็คแล้วไม่ใช่เครื่องหลวมนะ เพราะว่ารถคันนี้นะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับเพื่อนๆเอานะครับ การตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ที่ผมบอกว่าหลวมไม่หลวมนะครับรถสตาร์ทไม่ติดเราต้องทำการตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับอันดับแรกไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แน่นอนแหละนะครับรถไม่มีแบตเตอรี่นะครับรถมันจะสตาร์ทติดยากเพราะว่าไม่มีไฟนะครับไปสั่งให้ปั๊มทำงานนั่นเองนะครับทุกท่านนะอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะว่า ปั๊มติ๊กนะครับต้องการกระแสไฟเพื่อสร้างแรงดันสำรองไว้ในขณะที่เราจะสตาร์ทนะครับถ้าหากว่านะครับมอเตอร์บางตัวนะครับกินกระแสไฟหรือว่าไฟชาร์จของเราไม่ดีเริ่มเสื่อมตามอายุนะครับมอเตอร์ปั๊มจะทำงานไม่เต็มที่นะครับรถจะสตาร์ทติดยากนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับในช่วงที่ผมทำการสตาร์ทนี้ นะครับ ดูจากคันสตาร์ทแล้วมันเบาหวิวเลยนะครับเพื่อนๆมันเบาหวิวเลยนะ นะครับเพื่อนๆมันมีความผิดปกติอยู่นะครับหรือว่า รถจอดนานหรือเปล่าน้ำมันเครื่องยังไม่ขึ้นไปเคลือบที่กระบอกสูบหรือไม่นะครับรถก็เลยนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับมีอาการนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นแต่ก่อนอื่นนะครับ เรานะครับเอาแบตเตอรี่นะครับมาจ้ำไฟเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะตรวจเช็คนะครับแรงดันของปั๊มติ๊กกันก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะทำการใดๆก็แล้วแต่นะครับในกรณีที่ว่ารถสตาร์ทไม่ติดนั้นนะครับให้เราทำการตรวจเช็คก่อนนะครับเบื้องต้นตรวจเช็คแรงดันปั๊มติ๊กก่อนแรงดันปั๊มติ๊กนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นว่า แรงดันปั๊มติ๊กนั้นนะครับ แรงดันที่ปกติเป็นอย่างไรนะครับจะมีให้เพื่อนๆเห็นได้เลยชัดเจนนะครับในรถคันนี้นะครับนี้จ้ำไฟเข้าไปแล้ว ปั๊มติ๊กทำงานแล้วนะครับแต่ว่านะครับยังสตาร์ทไม่ติดนะครับมีเสียงปั๊มติ๊กจริงแต่ว่าแรงดันปั๊มติ๊กได้ค่าได้มาตรฐานหรือไม่เราต้องทำการตรวจเช็คแรงดันปั๊มติ๊กอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือ นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือนะครับผมได้ทำการถอดสายน้ำมันออกแล้วนะครับเอาเกจวัดแรงดันปั๊มติ๊กมาใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันนะครับ จุดที่ผมชี้นะครับจุดแดงๆนะครับก็คือแรงดันมาตรฐานจะอยู่ประมาณช่วงสีแดงนั้นนะครับทั้ง Yamaha และก็ Honda นะครับก็คืออยู่ประมาณ 2.8 2.9 นะครับแต่ไม่เกิน 3.3 บาร์นะครับ 3.3 ซะพี่น้องนะครับ3จริงๆแล้ว Yamaha อยู่ 3.24 3.29 บาร์ก็ไปบ่เกิน 3.3 บาร์ครับพี่น้องนะครับ นะครับเอาเดี๋ยวเรามาทำการตรวจเช็คดูนะครับว่า แรงดันที่ปกตินะครับของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอยากให้เพื่อนๆดูกันจริงๆจังๆนะครับสำหรับวิธีการวัดแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ อันนี้ก็คือแรงดันปั๊มติ๊กที่ปกตินะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจแรงดันปั๊มติ๊กของ Honda จะขึ้นมาที่ 2.94 บาร์นะครับ 2.94 บาร์แล้วก็จะค้างอยู่ในลักษณะแบบนี้อันนี้ถือว่าปั๊มติ๊กสมบูรณ์มากๆเลยสมบูรณ์คักอีดีอีล้อพุ่นละครับพี่น้องร้อยคันผมยังบ่เห็นคันใดสมบูรณ์ปานคันนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ซ่อมรถมานี่นะครับของรถ Honda เนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วส่วนมากจะขึ้นไปที่3บาร์แล้วก็จะล่วงลงนะครับล่วงลงมานะครับลงมาอยู่ที่ประมาณ 1.5 บาร์แต่ว่าแรงดันปั๊มติ๊กนะครับของรถคันนี้นะครับ ผมให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผมจะให้ดูอีกหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับเพื่อนๆพอผมเปิดสวิตช์นะครับเข็มวัดก็จะขึ้นไปที่ 2.94 บาร์นะครับนี่นะครับเปิดอีกรอบนึงครับพี่น้องนี่นะครับแรงดันปั๊มติ๊กเป็นปกตินะสำหรับรถคันนี้แล้วก็กักแรงดันสำรองไว้สำหรับสตาร์ทนะครับ ปกติเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับปั๊มติ๊กจะต้องกักแรงดันไว้นะครับ กักไว้สักพักหนึ่งพักใหญ่ๆนั่นแหละนะครับ เพราะว่าถ้าแรงดันปั๊มติ๊กไหลร่วงลงไปเนี่ยเวลาเราไปกดคันสตาร์ทเนี่ยนะครับน้ำมันมันจะไม่ฉีดนะครับเพราะว่ามันไม่กักน้ำมันสำรองไว้นะครับเพื่อนแต่ปั๊มติ๊กตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์เต็ม1,000,000%เลยนะครับมันไม่ยอมลงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอยู่ที่ 2.5 บาร์ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องนะครับส่วนมากผมเห็นแต่ 1.5 บาร์นะครับเพื่อนๆเอา ลำดับต่อมาเมื่อรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเพื่อนๆเมื่อรถเราสตาร์ทไม่ติดเราก็ต้องทำการนะครับตรวจเช็คไฟหัวเทียนบ้างละนะครับ เอาน้ำมันกรอกรูหัวเทียนบ้างละนะครับเพื่อให้นะครับน้ำมันเข้าไปเคลือบแหวนรถมันจะได้มีกำลังอัดนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ผมถอดปลั๊กหัวเทียนออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว นะครับผมก็จะทำการตรวจเช็คในขั้นต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตแล้วก็ฟังเสียงอีกอย่างหนึ่งในขณะที่ผมทำการสตาร์ทนะ เอาละครับพี่น้องนะครับได้ยินเสียงอย่างแน่ครับเมื่อกี้นะครับได้ยินเสียงไฟกระโดดแป๊กแป๊กแป๊กเบาๆใช่ไหมและที่สำคัญเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอีกเสียงหนึ่งนะครับมันผิดปกติอยู่ตรงที่ว่านะครับ มีเสียงลมดันออกมาจากบริเวณหัวเครื่องนะครับมีเสียงลมดันออกมาบริเวณตัวเครื่องตัวชุดหัวหรือว่าชุดฝาสูบชุดเสื้อสูบนี่แหละนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆฟังดีๆนะครับมันมีเสียงลมดันออกมาจริงๆอ้าวแล้วลมดันมาจากไหนล่ะครับทุกท่านเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆยังไม่นะครับได้สังเกตนะครับหรือว่าสังเกตแล้วยังหาไม่เจอนะครับว่าเสียงฟิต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 เนี่ยนะครับเสียงลมดันเสียงกำลังอัดรั่วเนี่ยนะครับมันดังมาจากส่วนไหนนะครับของตัวรถนะครับผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับดูกันชัดๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมหาสีเมจิมาทาก่อนนะครับตรงนี้นะครับผมทาสีไว้ก่อนนะครับ mark ไว้ย่านลืมหม่องพี่น้องนะครับเดี๋ยวขันน็อตกลับมา มันจะบ่อยู่หม่องเก่าวะนะพี่น้อง <laughs> นะครับนี่นะครับเมื่อผมทาสีแล้วผมก็เอามือหมุนแบบนี้นะครับอ้าวถ้ามือหมุนแบบนี้นะครับในมุมกล้องนะครับ ขยายให้ดูไฟมาส่องแล้วดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับผม mark ตรงไหนไว้บ้างนะครับ เห็นอะไรบ้างเอ่ยเห็นยังแน่ มันเป็นเพราะอะไรนะครับทุกท่านเห็นบ่พี่น้องนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ แกนกระเบื้องมันหมุนได้นะครับแกนกระเบื้องหมุนได้แต่ว่าไอตัวเหลี่ยมที่เราใช้ขันหัวเทียนมันยังคงอยู่กับที่นะตอนนี้นะครับเห็นไหมผมแต้มสีไว้นะครับแล้วก็เอามือมาหมุนแกนกระเบื้องเล่นได้เลยนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าณตรงจุดนี้มีลมรั่วกำลังอัดมันรั่วออกตรงนี้นี่เองนะครับที่ผมได้บอกไว้เมื่อช่วงต้นคลิปว่าอาการมันคล้ายๆกับเครื่องยนต์หลวมนะครับรถมันไม่มีกำลังอัดนะครับเวลากดกันสตาร์ทมันเบาหวิวเลยนะครับเพื่อนๆนะนี่แหละมันเกิดมาจากตรงนี้นะครับมันเกิดมาจากหัวเทียนระเบิดนั่นเองนะครับทุกท่าน นะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับหัวเทียนระเบิดนะครับก็ดูกันไว้ก็แล้วกันนี่นะครับขาด3ท่อนบอละวันพี่น้องเอาเบิ่งดีๆพี่น้องนะครับ เนี่ยมันขาดออกมาแบบนี้เลยนะครับเกลียวขันกับขาดออกมาครับพี่น้องกระเบื้องกับขาดออกมานะครับ นี่มันขาดออกมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มันเกิดขึ้นได้กับหัวเทียนทุกยี่ห้อเลยนะครับ มันเกิดขึ้นได้กับหัวเทียนทุกยี่ห้อเลยนะครับเพื่อนๆนะนี่มันขาดออกมาแบบนี้นะครับหมุนให้ดูเลยนะครับส่วนที่เหลือก็คือเกลียวหัวเทียนขาดคารูนะครับขาดคารูอยู่ข้างในนั่นแหละนะครับงานเข้าไหมล่ะนะครับเพื่อนๆในคลิปหน้านะครับผมจะแยกคลิปออกไปเป็นคลิปในขั้นตอนของการถอดเกลียวหัวเทียนที่ขาดคาฝาสูบนะครับในคลิปหน้านะครับในคลิปนี้เอาเป็นว่านะครับรถจะสตาร์ทติดไหมนะครับเอาเรื่องนี้กันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับในส่วนของคลิปหน้าเราค่อยมาว่ากันนะครับเรื่องของวิธีการถอดหัวเทียนที่ขาดคารูนะครับนี่มันขาดออกมาแบบนี้นะครับทำให้กำลังอัดมันรั่วออกมาตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะดีไม่ดีนะครับถ้าสมมุติว่านะครับถ้าสมมุติว่า เราไม่ได้ใส่ ปลั๊กหัวเทียนเนี่ยเผลอๆเด่นทะลุชุดสีออกมาเลยก็ไม่รู้นะครับแบบนี้นะครับอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับ ในคลิปหน้าเราไปพูดถึงเรื่องของการถอดเกลียวหัวเทียนขาดคารูในคลิปนี้นะครับผมได้นะครับเอาหัวเทียนใหม่มาใส่แล้วนะครับเอาหัวเทียนใหม่มาใส่นะครับเพื่อนๆนี่ของเวฟ110i นะครับเป็นเกลียวยาวนะครับเพื่อนๆหัวเทียนตัวนี้เป็นของค่ายบอสนะครับผมจะใช้เป็นของค่ายบอสนะ นี่เวลาขันเราก็ขันเขาเอามือหมุนเข้าไปก่อนนะครับพอเรามือหมุนเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้เราถึงจะเอานะครับไขควงมาสอดแล้วก็หมุนหมุนเพิ่มไปอีกประมาณครึ่งรอบนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนั้นแหละนะครับหมุนเอาตึงมือเรานั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแน่นแล้วพอนะครับไม่หลุดหรอกนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราประกอบปลั๊กหัวเทียนกลับเข้าไปนะครับแล้วเรามาสตาร์ทดูนะครับว่ารถคันนี้จะมีกำลังอัดขึ้นมาไหมรถของเราจะสตาร์ทติดไหมนะครับเพื่อนๆนะ นะครับนี่แหละนะครับเพื่อนๆ remap มาอยู่พี่น้องรอบคือเป็นซีตัดตัดจังใดนอนี่นะครับนี่แหละนะครับเห็นไหมนะครับบางครั้งบางทีนะครับไปเจอช่าง ที่ แบบว่าไม่มีจรรยาบรรณเนี่ยเขาจับของเราทำเครื่องเลยนะเพราะว่ากฎการสตาร์ทมันส่อแววนะครับว่าเครื่องยนต์จะหลวมแต่ของผมไม่นะครับเพื่อนๆนะครับผมเอาแค่นี้จบงานได้แล้วนะครับ